สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถสวยๆนะครับ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผม ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Toyota Sport Rider นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เกียร์ออโต้รถปี 2000 นะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เป็นรถข้าราชการเกษียณนะครับผม เจ้าของเดิมดูแลรถรักษารถได้ดีมากๆนะครับผม ราคาแสนกว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ครับ รถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับผมคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับ คันนี้ขับมาจากกรุงเทพนะครับ เพิ่งถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ครับ จะพามาชมด้านหลังเลยนะครับ ครับ ข้างหลังยางอะไหล่จะอยู่ ด้านหลังครับ จะดูเท่อีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ เป็น7ที่นั่งนะครับ เครื่องดีเซล 3000 นะครับ รหัสเครื่อง 5L นะครับมัน ครับ เกียร์ออโต้ครับ นานๆจะมาทีนะ ด้านหลังเดิมนะครับ สีสวยทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ผิวพรรณบางมากนะ แอร์หลังนะครับ แถว 3คันนี้ดูหล่อมากนะครับ ใส่ยาง Fortuner ครับ ขอบ 18 ครับ ผมพามาชม ด้านในนะครับ ด้านในสะอาดดูดีมากนะครับ กระจกไฟฟ้าสีบานนะครับ กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้า ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับผม น่าจะเป็นตัววัดค่าแบตเตอรี่ เลขไมล์จะอยู่ที่ 240,000 กว่านะครับผม คันนี้มีประกันด้วยนะครับ ประกันรู้สึกจะเป็นประกันชั้น2ครับ จะหมดเดือนตอนวันที่22ธันวาครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ เครื่องดีมากนะครับอันนี้เจ้าของเดิมครับติดกล้องไว้ด้วยครับ แอร์เย็นนะครับ จอ จะมีกล้องด้านหลังด้วยนะครับอันนี้คือมาคือสภาพเดิมๆนะครับจากเจ้าของเดิมผมไม่ได้มา ถอดนะครับเอาอะไรนะครับก็ให้ไปเลยนะครับผมอันไหนที่มาจากรถจากเจ้าของเดิม ครับ เดี๋ยวพาชมเบาะหลังครับ ตรงนี้จะมีจุดตรงนี้จะเป็น ปัดน้ำฝนด้านหลังครับเดี๋ยวดูนะปัดน้ำฝนนะ ครับ ไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ แอร์ควบคุมแอร์ด้านหลังนะครับ ครับ มาดูเบาะ แถว2ครับอันนี้จะเป็นเบาะแถว2ก็ลาเข้านะครับ ก็จะกดตรงด้านข้างนะฮะเข้าไป ครับ เบาะแถว3นะครับ นั่งได้7คนนะครับ7ที่นั่ง ครับภายข้างบนก็ สะอาดนะครับดูดีมากครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมรักษารถได้ดีมากๆครับ ดูน็อตนะครับ ตูไม่มีถอดขยับนะครับ ครับ ครับ ยางนะครับ เป็นแม็ก Fortuner นะครับปีประมาณ 17-18 นะครับ ยางปี 17 นะครับ ดูดอกยางนะครับติดเยอะมากนะครับ Bridgestone ด้วยครับใช้ได้อีกยาวนะครับ ครับเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ ครับ เสียงเครื่องนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ เจ้าของรถนะครับได้ ใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะครับผมดีเลยนะครับผมสะดวกสบายในการใช้งาน ด้านหน้านะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ห้องเครื่องก็สวยมากนะครับเครื่องดีด้วยครับ ครับ เพจนะครับ เดิมครบหมดนะครับ ดู การวัดน้ำมันหน่อยนะ เครื่องดีครับ ไม่มีไอมีควันนะครับสภาพดีมาก คือถ้าคนที่หารถครับในกลุ่มนี้นะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับหรือว่ามองตัวนี้อยู่รุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ก็ไม่ผิดหวังครับผมครับผม มาดูได้รถไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะ เป็นข้าราชการเกษียณนะครับกองทัพอากาศ ครับ ข้างล่างไม่มีเยิ้มนะครับผมก้มดูแล้วครับสภาพดีมากแชสซีก็สวยนะครับ ครับภาษีเดือน เนี่ยครับปี66นะครับผมกลางปี66เดี๋ยวดูข้างล่างนิดนึงนะครับ ครับสวยมากนะครับข้างล่าง ไม่มีสนิมนะครับ ดีมากครับดีมาก คู่มือการใช้งานครับเจ้าของเดิมยังเก็บไว้นะฮะ นี่แหละครับถ้าได้รถสภาพดีๆเดิมๆนะครับมือเดียว ของต่างๆก็จะอยู่ครบนะครับผม ครับไม่มีเนี่ยชำรุดสูญหายนะครับตรงนี้ ครับ ครับสำหรับท่านที่มองหานะครับรถไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็ แวะชมนะครับได้นะครับหรือสอบถามก่อนก็ได้ครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ